สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่งาน Architect Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับ โดยเราจัดบูธอยู่ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ Challenger ที่ สาม นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเข้ามาจองลิฟต์นะครับ เรามีสิทธิ์ส่วนลดพิเศษให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมลิฟต์ที่บูธของเรานะครับ มากันเลยครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาเยี่ยมชมลิฟต์ตัวโมเดลที่เราโชว์กันที่อยู่ที่บูธนะครับ ซึ่งตัวรุ่นนี้นะครับเราเป็นคอนเซปต์ของห้องโดยสารแบบแพลตฟอร์มครับ จะชื่อรุ่นว่า วี แปดสิบ ครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Cibes เลย ซึ่งระบบการทำงานของเราจะเป็นระบบสกรูครับ โดยไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะ ทำประตูทางเข้าทางออกในแต่ละด้านได้ครับ ไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยคือเราจะเป็นระบบทัชสกรีนทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับเราก็จะมีฟังก์ชันของตัวพัดลมด้านในนะครับ แล้วก็เราจะมีระบบสื่อสารโทรศัพท์ภายในลิฟต์ครับ ส่วนตัวโมเดลของเราเราจะเป็นแบบปล่องกระจกรอบด้านเลยครับ ตัวนี้เราสามารถปรับไฟปรับสีได้หมดเลย ซึ่งอีกหนึ่งไฮไลท์ของเราเลยก็คือเราสามารถที่จะทำประตูเพิ่มอีกหนึ่งด้านได้ครับ และนี่นะครับก็คือลิฟต์ตัวอย่างที่เราให้ลูกค้าเข้ามาทดลองในบูธของเรานะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามารับสิทธิ์ส่วนลดพิเศษนะครับที่บูธ Impact เมืองทองธานีของเรานะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมนะครับ สวัสดีครับ